นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ลงพื้นที่ติดตามการให้ความช่วยเหลือประชาชน ตามที่ได้มีประชาชนจากบ้านโจด ตำบลเจ้าท่า อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ร้องขอความช่วยเหลือไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ในเรื่องขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรกลรถขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรให้กับประชาชน นายชานุวัฒน์ วรามิตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ จึงได้จัดส่งเจ้าหน้าที่และเครื่องจักรกลชุดขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล จากกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ออกดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่ดังกล่าว โดยการขุดเป็นบ่อบาดาลขนาด หก นิ้ว มีความลึก สามสิบห้า เมตร พบตาน้ำใต้ดินที่มีปริมาตรการไหลของน้ำจำนวนมาก สามารถสูบขึ้นมาใช้ได้ตลอดทั้งปี เพียงพอต่อการนำไปใช้ในการอุปโภคบริโภค และยังเหลือไปใช้ในการเกษตรได้อีกด้วย และในวันนี้ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายชานุวัฒน์ วรามิตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมด้วยทีมบริหาร และนายประสิทธิ์อาจบรรจง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ในเขตพื้นที่ ได้ร่วมกันออกติดตามการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งได้รับการต้อนรับจากผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง โดยชาวบ้านได้กล่าวขอบคุณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ได้ให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในครั้งนี้ด้วย
ค่ะในการขุดเจาะบาดาลในครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนถามท่านสจเอ่อเป็นของหน่วยงานไหนคะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะ
อ่าการขุดเจาะบาดาลครั้งนี้นี่ คือเป็นความต้องการของประชาชน ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ ผมเป็น นายประสิทธิ์อาจบรรจงเนี่ยเป็นสจอยู่ในเขตพื้นที่ ได้ รับการประสานงานกับญาติพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน เรื่องการขาดน้ำ บริโภค เรื่องการขาดน้ำการทำไร่การทำนาและการทำสวน พืชผักสวนครัวทุกอย่าง รวมกลุ่มกันนะครับ จึงได้ทำเรื่องเข้าไปขอ กับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ให้นำรถ ออกมาเจาะเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน ชาวบ้านโจดหมู่สิบ ตำบลเจ้าท่าอำเภอกมลาไสยเพราะฉะนั้นการเจาะครั้งนี้ถือว่าได้ประโยชน์สูงสุด ให้กับพี่น้องประชาชน เป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานั้นเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวประชาชนที่จะต้องได้รับ การบำบัดทุกข์บำรุงสุข ที่จะให้ได้มีพืชผักสวนครัวหรือทำไร่ทำนาด้วย การที่ใช้น้ำของเราที่เจาะนี้ให้เป็นประโยชน์อย่างสูงสุดครับ
เครื่องขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลในครั้งนี้นะคะ มีประโยชน์และมีความจำเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ วันนี้คือได้รับรับความอนุเคราะห์จากท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์กับท่านสจ ค่ะ ได้รับความอนุเคราะห์ซึ่งขอ ขอ หน่วยงานคือน้ำบาดาลมาช่วยในเรื่องการเกษตร เพราะว่ามันน้ำน้ำใช้ไม่เพียงพอ ก็เลยขอท่านก็เลยให้ความอนุเคราะห์ ทีนี้มาเจาะ คิดคาดว่าคงคงเพียงพอกับการใช้เกษตรในพื้นที่ประมาณสิบครัวเรือนค่ะทำสวนค่ะ คือไม่ใช่นา ตรงนี้เป็นสวนค่ะ คงเพียงพอค่ะ ก็ดีใจค่ะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณค่ะ กับท่านนายกและท่านหน่วยงาน ท่านสจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ